สวัสดีครับ พบกับผม Simmim Studio กับการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า ริชเชอร์ยอดคนสืบระห่ำซีซั่น3 ในวันนี้เรามาต่อกันใน EP ที่ 7 แล้วนะครับ ก่อนจะไปรับชมผมขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำ EP ต่อไป ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่ริชเชอร์และดัฟฟี่ที่กำลังเดินทางไปที่สนามบิน ระหว่างทางดัฟฟี่เลยบอกว่าเขานั้นจะขอแวะไปหายายของเทเรซาก่อน เมื่อมาถึงทั้งสองก็ได้เจอกับคุณยายที่มีชื่อว่าแดเนียลและคุณยายก็ได้เชิญให้ทั้งสองนั้นเข้าไปกินข้าวในบ้าน ขณะที่กำลังนั่งกิน คุณยายแดเนียลก็ได้แซวกับดัฟฟี่ว่าคบกับริชเชอร์นั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งดัฟฟี่และริชเชอร์ก็ได้ตอบพร้อมกันว่าเขาทั้งสองนั้นเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันไม่มีอะไรลึกซึ้งไปกว่านั้น จากนั้นคุณยายแดเนียลก็ได้ชี้ไปที่รูปของเทเรซาแล้วก็บอกว่าเธอนั้นเป็นเด็กดีเมื่อตอนยังเด็กมีลูกบอลที่โรงเรียนนั้นหาย แต่เทเรซาก็เป็นคนที่ออกไปรับผิดชอบ เพื่อที่เพื่อนของเขานั้นจะไม่โดนทำโทษ และคุณยายแดเนียลก็ได้บอกกับดัฟฟี่ว่าดัฟฟี่นั้นจะต้องพาเทเรซากลับมาให้ได้ ตัดภาพมาที่ชิคาโก ซึ่งตอนนี้เนียลี่เพื่อนร่วมงานของริชเชอร์ได้บุกมาที่บ้านของคอสโตปูลอสซึ่งเป็นหัวหน้าของสองนักฆ่าที่พยายามไปเก็บเธอใน EP ที่แล้ว เนียลี่ได้ถามกับคอสโตว่าใครเป็นคนสั่งการเขา ซึ่งเนียลี่เองก็ได้ขู่กับคอสโตว่าตอนนี้เป็นช่วงเช้า ถ้าฉันยิงนายแล้วหนีไป คงจะไม่มีใครรู้ว่าฉันเป็นคนยิง คอสโตเองที่ไม่มีทางเลือก เลยยอมบอกว่าคนที่สั่งการเข้ามานั้นคือควิน เมื่อคราวก่อนควินเคยมาที่ชิคาโก และได้ไปยึดเอาธุรกิจส่งออกของครอบครัวหนึ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ครอบครัวนั้นเริ่มทนไม่ไหวกับสิ่งที่ควินทำ เลยตัดสินใจไปแจ้งตำรวจ และเมื่อธุรกิจถูกปิดลง ครอบครัวนั้นก็หมดประโยชน์ ควินได้จัดการครอบครัวนั้นก่อนที่เขาจะบินไปที่พอร์ตแลนด์ ซึ่งที่นั่นมีธุรกิจที่มีชื่อว่าบิแซบาซา ควินสืบรู้มาว่าเบคเป็นพ่อค้าขายปืนเถื่อนที่มีธุรกิจพรมบังหน้า ควินเลยเลือกที่จะไปยึดเอาธุรกิจที่นั่น และถ้าทุกอย่างพังลงเหมือนเดิม ควินก็น่าจะจัดการกับครอบครัวของเบคเช่นเดียวกันกับที่ชิคาโก ตัดภาพมาที่ริชเชอร์และดัฟฟี่ที่ตอนนี้กำลังหาข้อมูลของดาเรียนที่เป็นพ่อค้าขายยา ดัฟฟี่บอกว่าในแถบนี้ดาเรียนแทบจะไม่มีคู่แข่งเลย และก็ได้บอกว่าเขาเองเคยเห็นเด็ก 15 คนตายอยู่หน้าผับเพราะเสพยาของดาเรียน และดาเรียนยังมีอาวุธปืนที่เหมือนกันกับควินอีกด้วย หลังจากนั้นริชเชอร์และดัฟฟี่ก็ได้วางแผนที่จะจับกุมตัวของดาเรียน ระหว่างนั้นดัฟฟี่ก็ได้ถามกับริชเชอร์ว่าตอนนี้เราพอมีโอกาสที่จะเจอกับเทเรซาแล้วหรือยัง ริชเชอร์จึงบอกไปว่าตอนนี้มีแล้ว 25% และเพื่อความสบายใจของดัฟฟี่ ริชเชอร์เลยบอกว่าตอนนี้เทเรซาเองก็สำคัญไม่ต่างกันกับการกำจัดควิน ก่อนที่ทั้งสองจะสบตากันและบรรเลงเพลงรักกันแบบโรแมนติก ถัดมาในเช้าอีกวัน ดาเรียนซึ่งตอนนี้กำลังนัวเนียสาวๆอยู่ที่ข้างสระน้ำ จังหวะนั้นดัฟฟี่และริชเชอร์ก็ได้แสดงตัวเข้ามาจับกุมดาเรียนและขู่ว่าถ้าดาเรียนไม่ยอมไปกับพวกเขาดีๆ ดาเรียนอาจจะต้องติดคุกไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ ซึ่งดาเรียนเองก็ยอมไปกับพวกเขาแบบไม่ขัดขืน และเมื่อมาถึงที่ทำงานของดาเรียน ริชเชอร์ก็ได้บอกให้ดาเรียนโทรหาเบคและนัดวันเวลาที่จะส่งเงินกัน ก่อนที่ดัฟฟี่จะโทรเรียกให้เจ้าหน้าที่เข้ามาจับกุมดาเรียน หลังจากนั้นดัฟฟี่และริชเชอร์รวมถึงวิลลาโนเอวาก็ได้มาแอบซุ่มมองโดยที่ริชเชอร์นั้นได้ส่งให้เนียลี่ปลอมตัวเป็นคนของดาเรียนเพื่อไปรับเงิน เมื่อเบคมาถึงดัฟฟี่ก็ได้สังเกตเห็นหูด้านขวาของเบคที่ดูเหมือนจะถูกตัดออกไปริชเชอร์เลยบอกน่าจะเป็นฝีมือของควิน และเมื่อเนียลี่ได้พบกับเบคเธอเองก็ได้บอกกับเบคถึงตัวตนที่แท้จริงของควินและสิ่งที่เขากำลังจะลงมือทำกับเบคแล้วก็ได้บอกว่าริชเชอร์นั้นคือทางรอดสุดท้ายของเบคและลูกแล้ว เพราะฉะนั้นจงไปสืบมาว่าสถานที่และเวลาที่ควินจะทำการซื้อขายปืนล็อตใหญ่นั้นอยู่ที่ไหน และก่อนที่เนียลี่จะจากไปเบคก็ได้บอกว่าวันนี้ผู้ซื้อจะบินมาจากเยเมน แล้วมาลงที่สนามบินส่วนบุคคลที่ไหนสักแห่ง ตัดภาพมาที่ควิน ซึ่งตอนนี้ได้มาหาเทเลซาพร้อมกับอาหารและยา ควินได้บอกกับเทเลซาว่าเธอนั้นโชคดีแค่ไหนแล้วที่มีผมสีแดง ก่อนที่ควินจะฉีดยาให้เทเลซาจนเธอนั้นหลับไปตัดภาพมาที่ริชเชอร์ซึ่งตอนนี้กำลังวางแผนว่าจะทำยังไงกันต่อ ริชเชอร์เลยบอกว่าพวกมันต้องวางแผนที่จะก่อการร้ายที่สหรัฐอย่างแน่นอน เพราะเบคสามารถส่งปืนให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้าน แต่พวกมันไม่ทำ เพราะว่าปืนพวกนั้นอยู่ในจุดที่เตรียมพร้อมที่จะก่อการร้ายอยู่แล้ว และริชเชอร์ก็ได้บอกว่าพี่ชายของเขาที่มีชื่อว่า
ผมโจเคยบอกว่ากระทรวงปฐภูมิบอกว่ามี
บอกว่ามีกลุ่มก่อการร้ายหลายกลุ่มอยู่ทั่วกระจายไปในสหรัฐ และพวกมันอาจจะเตรียมพร้อมเพื่อที่จะเริ่มแผนการสังหารหมู่ก็เป็นได้ เนียลี่เองก็ได้บอกว่าวันนี้พวกคนซื้ออาวุธเถื่อนจะบินมาที่นี่ตรงสนามบินส่วนบุคคลที่ไหนสักแห่ง งั้นเราไปตรวจดูกัน แต่ก่อนที่จะไปเนียลี่ก็ได้เรียกริชเชอร์มาคุย เนียลี่ถามถึงริชเชอร์ว่าทำไมควินยังมีชีวิตอยู่ริชเชอร์เลยบอกว่าเป็นเพราะกระสุนที่เล็กเกินไปและน้ำทะเลที่เย็นจัดจึงทำให้ควินนั้นรอดมาได้ และเนียรี่ก็ได้บอกกับริชเชอร์ว่าเธอนั้นมองออกว่าริชเชอร์นั้นรู้สึกกับดัฟฟี่เหมือนกับที่รู้สึกกับโดมินิกโคลูกศิษย์คนแรกของเขา แต่ริชเชอร์เองก็บอกว่าเปล่าหรอกริชเชอร์รู้สึกอย่างนั้นกับเนียรี่ต่างหากและขอโทษกับเนียรี่ที่ต้องดึงเธอนั้นมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย เนียรี่เลยถามกับริชเชอร์ว่าดัฟฟี่และวิลลาโนเอวานั้นเหมาะแล้วเหรอกับภารกิจนี้ ริชเชอร์เลยบอกไปว่าเหมาะที่สุดแล้ว เพราะสองคนนั้นใจถึงพึ่งได้ด้วย และหลังจากนี้พวกเราทุกคนคือทีมเดียวกัน ตัดภาพมาที่บ้านของเบคซึ่งตอนนี้ริชาร์ดกำลังซ่อมปืนของเล่น เพื่อเตรียมให้เป็นของขวัญในงานวันเกิดเบคจังหวะนั้นเองเบคก็ได้เดินมาเห็นพอดี และเบกก็ได้หยิบปืนขึ้นมาก่อนที่จะบอกกับริชาร์ดว่าตอนที่ริชาร์ดนั้นยังเป็นเด็กริชาร์ดมีความสุขมากจนกระทั่งแม่ของริชาร์ดนั้นมาลาโลกไปหลังจากนั้นริชาร์ดก็กลายเป็นเด็กที่เก็บตัวเบคเลยบอกว่าเขานั้นเป็นพ่อที่ไม่ดีเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับควินจนริชาร์ดนั้นต้องได้รับบาดเจ็บและก็ได้บอกกับริชาร์ดว่าเหตุการณ์แบบนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นอีกก่อนที่เขาจะเข้าไปโอบกอดลูกชายจากนั้นเบคก็ได้เดินเข้าไปพบกับควินและเข้าไปบอกว่าสินค้าทั้งหมดพร้อมซื้อขายแล้วและก็ได้ถามถึงเวลาและสถานที่ซื้อขายควินเลยบอกว่าให้ไปที่ป่าช้ารถตอน3 ทุ่มหลังจากที่ซื้อขายเสร็จแล้วเบคและริชาร์ดจะต้องกลับมากินเค้กวันเกิดที่นี่ตัดภาพมาที่เนียลี่ที่ตอนนี้ได้มาดูลาดเลาที่สนามบินและทุกอย่างก็เป็นไปอย่างที่คิดพวกคนที่ซื้อปืนเถื่อนบินมาลงที่สนามบินพอดีเนียลี่เลยแจ้งให้กับริชเชอร์ทราบก่อนที่จะสะกดรอยตามไปหลังจากนั้นเบคก็ได้โทรมาบอกกับริชเชอร์เรื่องสถานที่และเวลาซื้อขายอาวุธเถื่อนก่อนที่ดัฟฟี่และวิลลาโนเอวาจะมาดัฟฟี่ได้บอกกับริชเชอร์ว่าเธอนั้นติดต่อกับกองปราบปืนแล้วซึ่งนั่นก็ทำให้ริชเชอร์นั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากและก็ได้บอกว่าเขานั้นตั้งใจที่จะแก้แค้นควินแต่ถ้ากองปราบเข้ามากองปราบจะไม่ยอมให้เขาจัดการกับควินแน่ๆหลังจากนั้นทั้ง3คนก็ได้เข้าพบกับกองปราบซึ่งทุกอย่างก็ดูเหมือนจะผิดคาดกับที่ดัฟฟี่คิดไว้เพราะกองปราบไม่อนุญาตให้พวกของริชเชอร์เข้าไปในเขตที่พวกเขาจะปฏิบัติหน้าที่และให้อยู่แค่ในรถตู้ห่างออกไป 50 เมตร ริชเชอร์เลยแนะนำตัวและบอกจุดประสงค์ว่าเขามาที่นี่เพื่อจัดการกับควินและหลังจากนั้นกองปราบจะทำอะไรต่อก็เชิญแต่ทุกอย่างมันก็เป็นเหมือนอย่างที่ริชเชอร์คิดไว้กองปราบไม่ยอมให้ริชเชอร์ทำอย่างนั้นและควินจะต้องถูกพวกเขานั้นเป็นคนจับเท่านั้นหลังจากนั้นริชเชอร์และดัฟฟี่ก็ได้กลับมาที่ห้องเพื่อเตรียมออกปฏิบัติการในค่ำคืนนี้ดัฟฟี่ได้พูดกับริชเชอร์ว่าเขานั้นเข้าใจริชเชอร์ทุกอย่างแต่เขาเองก็ปล่อยให้เทเรซาเป็นเหมือนโดมินิโคไม่ได้เหมือนกันตัดภาพมาที่บ้านของเบคซึ่งตอนนี้กำลังเตรียมงานกันอย่างชุลมุนเบคได้เดินมาหาริชาร์ดและบอกว่าในคืนนี้ตอน3 ทุ่มขอให้ริชาร์ดนั้นขึ้นมาอยู่บนห้องและล็อกประตูอย่าออกไปไหนและควินก็ได้เดินมาบอกกับเบคว่าถึงเวลาที่ต้องไปแล้วตัดภาพมาที่กองปราบซึ่งตอนนี้ได้กระจายกำลังล้อมรอบเขตปฏิบัติการไว้หมดแล้วรวมถึงดัฟฟี่และริชเชอร์ที่อยู่บนรถตู้สังเกตการเมื่อถึงเวลารถขนส่งก็ได้ขับเข้ามาริชเชอร์ที่ตอนนี้เต็มไปด้วยความแค้นเขาเลยเลือกที่จะใช้วิธีของตัวเองริชเชอร์เดินไปหยิบปืนสไนเปอร์ที่แอบไว้หลังรถซึ่งดัฟฟี่เองก็ได้พยายามเข้ามาห้ามริชเชอร์ไว้แต่มันก็ไม่เป็นผลริชเชอร์ขึ้นที่สูงและเตรียมเพื่อที่จะยิงในตอนที่ควินนั้นมาถึงริชเชอร์ได้โทรหาเนียลี่ที่ตอนนี้กำลังขับตามพวกคนซื้อมาอย่างติดๆแต่เมื่อรถมาถึงคนที่เปิดประตูออกมากลับเป็นเบคริชเชอร์เลยรู้ได้ทันทีว่าควินนั้นไม่ได้นัดซื้อขายอาวุธกันที่นี่แต่ควินนัดซื้อขายกันที่บ้านของเบคต่างหากและซีรีส์ก็ได้ตัดจบไป เป็นไงกันบ้างครับกับการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า ริชเชอร์ยอดคนสืบระห่ำซีซั่น3 และสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใด ผม Simmim Studio ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าหากดูแล้วชอบใจ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Simmim Studio ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ